สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น EP ที่ 23 ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทาง CHENYAA จะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ในการปฏิบัติตามศาสตร์ตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับนักปฏิบัตินักสร้างบารมีต้องทำอย่างไรให้ความเป็นทิพย์เกิดขึ้นกับกายและใจค่ะขอนอบน้อม คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ องค์หลวงตามา และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่าน ด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ร่างกายที่เราได้ใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นเพียงธาตุสี่ที่รวมตัวกันขึ้นมา ประกอบกับสิ่งที่ทางโลกเรียกว่าเรา แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เรา ไม่มีส่วนใดในร่างกายอันเน่าสกปรกนี้ที่เป็นเรา ไม่มีแม้แต่อย่างเดียว ทุกอย่างกำลังแก่ตัวลง เสื่อมลงตามกาลเวลา ในไม่ช้าก็สลายตัวคืนสู่ธรรมชาติไปในที่สุด กายทิพย์คือรูปและนามที่ประกอบขึ้นจากจิตและมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอารมณ์ของจิต กายทิพย์คือกายที่ซ้อนอยู่ในกายเน่าๆกายนี้ เป็นที่กายทิพย์ซ้อนอยู่ เป็นเพียงเปลือกเท่านั้น ทุกวันนี้เราเหมือนตัวทากที่อาศัยอยู่ในเปลือก ซึ่งเปลือกนี้ที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะดำรงอยู่ในภพมนุษย์ได้ เมื่อเปลือกแตกไป จิตกายทิพย์ก็ไม่อาจทรงอยู่ในภพมนุษย์ได้อีกต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่เราเอากายเนื้อมารับกรรม หรือมาสร้างบุญบารมี มาปฏิบัติเจริญภาวนา ในส่วนของกายทิพย์เป็นรูปและนามที่ประกอบขึ้นมา และตกแต่งด้วยอำนาจของกรรม เพราะไม่มีใครใหญ่เกินกรรม และในส่วนของสภาวะจิตจะส่งผลต่อกายทิพย์โดยตรง ไม่ว่าจะมีรูปร่างเช่นใดการกำหนดดูกายทิพย์ การกำหนดดูให้ทำใจสบายๆ แล้วอธิษฐานขอกำลังบารมีรวมขององค์หลวงปู่ดู่ท่าน ขอดูเพื่อศึกษา แล้วให้กำหนดจับที่อารมณ์แรก จิตจะเห็นกายทิพย์ที่ซ้อนอยู่ ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องเกร็ง วางใจสบายๆ ทรงอารมณ์ กระแสหลวงปู่ที่ไหลผ่านเข้ามาสู่จิตของเราให้มีกำลัง แล้วน้อมไป อารมณ์คล้ายการนึกแล้วเห็นแต่ไม่ใช่อุปทานใจสบายๆแล้วอาราธนากำลังบารมีรวมขององค์หลวงปู่ดู่ท่านมาก่อนกำหนดทุกครั้งต้องไม่ลังเลสงสัยให้มีความกลัวกำหนดไปหลวงตา ได้เมตตาสอนไว้ว่าอุปทานต่างๆหลวงปู่ท่านคลุมปิดให้หมดแล้วไม่ต้องกังวลนิมิตที่เราเห็นนั้นจริงทุกประการซึ่งหลักการนี้ยังใช้กับการกำหนดดูภพภูมิด้วยค่ะและที่สำคัญเป็นพื้นฐานที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของวิชาเปิดโลกทั้งหมดคือพรหมวิหารซึ่งเป็นหลักการง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากเลยองค์หลวงตาท่านได้สอนว่ารักทุกคนไม่เกลียดใครแต่ไว้ใจบางคนซึ่งแปลได้ว่าเราไม่มีอคติใดๆกับใครๆรักทุกคนไม่มีสิ่งใดแอบแฝงแต่ในทางเดียวกันก็เป็นการมีเมตตาอย่างมีปัญญาค่ะทั้งนี้การทรงอารมณ์หลวงปู่ดู่ในการน้อมไปดูนั้นการกำพระผงจักรพรรดิหรือพระแก้วทิพย์จะช่วยได้มากสำหรับท่านที่ฝึกใหม่ๆที่อำนาจจิตยังทรงกำลังหลวงปู่ดู่ท่านได้ไม่นิ่งพอหลวงปู่ดู่ท่านเป็นมหาบรมโพธิสัตว์เจ้าบารมีรวมทั้งก่อนและหลังการรับพุทธพยากรณ์ถึง80อสงไขยกับเศษแสนมหากัปและสร้างบารมีพิเศษด้านกำลังจักรพรรดิและจะเป็นผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตอีกประมาณล้านปีมนุษย์ขอจงมั่นใจ ในกำลังและความเมตตาขององค์หลวงปู่ดู่เถิดคำแนะนำอย่าทิ้งการปฏิบัติให้ภาวนาตลอดชีวิตจนกว่าลมหายใจจะหมดไปต่อไปนี้จะมาพูดถึงเรื่องกายทิพย์กันนะคะ 1. กายทิพย์หรือกายในของสัตว์นรกเป็นกายทิพย์ที่จะปรากฏกับผู้ที่มีจิตใจที่มีอำนาจกิเลสเข้มข้นมีจิตใจเร่าร้อนไม่สงบวุ่นวายมีความคิดที่น้อมไปในทางอกุศลและกายของสัตว์นรกจำแนกได้ตามอบายภูมิชั้นต่างๆเช่นเปรตอสุรกายสัตว์นรกหรือนรกชั้นต่างๆซึ่งความน่าเกลียดน่ากลัวของกายทิพย์เหล่านี้ก็แตกต่างกันออกไปตามชั้นของสภาวะจิตที่มีอยู่ในอารมณ์แห่งบาปเพียงใดเมื่อเราสามารถกำหนดดูกายทิพย์เหล่านี้ได้เมื่อเราเห็นกายสัตว์นรกเราก็สามารถน้อมกระแส ดูต่อได้ว่าเมื่อเขาตายไปเขาจะไปตกนรกขุมใดแต่ในทางกลับกันแทนที่จะปล่อยให้เขาตกนรกเราก็สัพเพ ครอบวิมานให้เขาเพื่อปรับพื้นฐานจิตเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อครอบวิมานกำลังบารมีบุญนี้จะไหลเข้าสู่กายทิพย์เขาทำให้เขามีโอกาสที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้ หากไม่พ้นวิสัยของกรรมก็อาจรอดนรกได้ในที่สุดค่ะ 2. กายทิพย์หรือกายในของสัตว์ เมื่อพูดถึงกายในของสัตว์ คนส่วนใหญ่จะนึกกันว่าคงจะมีลักษณะเหมือนสัตว์ชนิดนั้นๆ เช่น เหมือนสุนัขตายไปก็จะมีวิญญาณเหมือนรูปลักษณ์ของสุนัข แท้จริงกายในก็มีรูปลักษณะคล้ายกับมนุษย์ที่ขดตัวลงไปคลานสี่ขาในร่างของสุนัขนับว่าเป็นความทรมานอย่างยิ่ง ภูมิของสัตว์พระพุทธเจ้าจึงจัดเป็นอบายภูมิชนิดหนึ่งแต่ทั้งนี้กายทิพย์ที่อยู่ในร่างของสัตว์ก็ยังมีลักษณะความหยาบละเอียดแตกต่างกันไป เช่น เห็นสุนัขขี้เรื้อนตามวัด พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นสัตว์นรกที่ขึ้นมาชดใช้กรรมต่อในภูมิของสัตว์ ส่วนสุนัขที่เราเห็นอยู่ดีกินดี ก็จะมีกายทิพย์ที่ยังเป็นกลางๆอยู่ ส่วนหากเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบุญญาบารมี หรือผู้มีธรรม โดนกรรมวิสัยทำให้ต้องเกิดเป็นสัตว์ เช่น เกิดเป็นช้าง เกิดเป็นนก หรืออื่นๆ จะมีความบริสุทธิ์ของกายทิพย์ที่มากกว่าสัตว์ทั่วไป แต่ทั้งนี้สำหรับพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มแล้วจะไม่มีการไปเกิดเป็นสัตว์หรืออบายภูมิใดๆอีกเลย จะขึ้นลงเพียงภูมิมนุษย์กับภูมิเทวดาและพรหม 3. กายทิพย์กายในของมนุษย์มีความคล้ายคลึงกับร่างกายที่เราครองอยู่ในชาติปัจจุบันมากที่สุด เพราะกรรมตกแต่งโดยกายทิพย์ของมนุษย์โดยทั่วไป สภาวะอารมณ์จะอยู่กลางๆ คาบเกี่ยวระหว่างบาปและบุญ ขึ้นขึ้นลงลง ไม่คานกันมากนัก แต่ทั้งนี้ก็ยังแตกต่างกันอยู่ในเรื่องความหมองคล้ำหรือความใสของกายทิพย์ค่ะสำหรับกายทิพย์มนุษย์ที่หมองคล้ำนั้น เหตุเกิดจากศีลห้าไม่ครบ ยิ่งมากข้อก็ยิ่งหมอง และสุดท้ายนำไปสู่กายทิพย์ของสัตว์นรกในที่สุด ส่วนมนุษย์ที่มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน กายทิพย์จะมีความละเอียดมากกว่า ยิ่งถ้าสภาวะอารมณ์ดีด้วยก็ยิ่งมาก เข้าใกล้สู่การเป็นกายทิพย์เทวดาต่อไปค่ะ 4. กายทิพย์กายในของเทวดา คือผู้ที่สามารถทำสภาวะจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญได้ตลอดเวลา เป็นปกติมีหิริโอตัปปะ ความละอายในบาปเป็นปกติ มีศีลบริสุทธิ์ และมีอารมณ์เมตตาระดับหนึ่ง แม้จะมีอารมณ์ขุ่นเคืองบ้าง ในบางครั้งก็เบาบางมาก และหายไปทันที และจิตก็กลับมาทรงอารมณ์ที่อยู่ในบุญทันทีได้ กายทิพย์ตั้งแต่ระดับเทวดาขึ้นไป จะมีเครื่องทรงที่มาจากอำนาจบุญที่เคยทำไว้ ไม่ว่าจากทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา และรวมถึงความเข้มข้นของอารมณ์จิตที่ตั้งมั่นในบุญ และความละเอียดของจิต ซึ่งจะส่งผลต่อความละเอียดของกายเทวดา ว่าจะสามารถเข้าถึงสวรรค์ชั้นใดได้จากสวรรค์ทั้งหมด6ชั้น ซึ่งขึ้นอยู่กับบุญบารมีด้วยจึงขึ้นอยู่กับเราที่จะทรงกายเทวดาได้ละเอียดแค่ไหน วิมานของเทวดาเองก็มีความละเอียดประณีตแตกต่างกันตามกำลังบุญของเจ้าของวิมานนั้นๆค่ะ 5. กายทิพย์กายในของพรหมมีความคล้ายคลึงกับกายทิพย์เทวดา แต่จะมีความละเอียดมากกว่า เครื่องทรงจะมีความละเอียดมากกว่า และเบาบาง ลึกซึ้ง สุขุม การจะทรงกายทิพย์ของพรหมได้ จะต้องมีอารมณ์ตั้งมั่น และมีสมาธิของจิตที่ดีมาก อารมณ์ใจสบายอย่างที่สุด และมีพรหมวิหารสี่ คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อย่างเข้มข้นครบถ้วน ซึ่งเป็นพรหมวิหารธรรม ความหมายตรงกับชื่ออยู่แล้วค่ะ 6. จิตพรหมลูกฟัก เป็นจิตของผู้ที่เล่นญาณสมาบัติขั้นสูงๆกัน พบมากในฤาษีและผู้ปฏิบัติบางสายที่เข้าใจผิดกันว่านี่คือสุดท้ายแล้ว คือนิพพานแล้ว สภาวะนี้จิตจะไร้รูปไร้กาย เมื่อตายไปจะไปติดอยู่ในอรูปภพสี่ ไปไหนไม่ได้ นิ่งอยู่อย่างนั้น ไปไหนไม่ได้ จนกว่าจะหมดกำลัง พอหมดบุญ หากมีกรรมที่เป็นบาปที่เคยทำไว้ ก็ลงนรกต่อได้ค่ะภูมินี้ให้อธิษฐานไว้เลยว่า นับแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอปิดอรูปภพสี่อย่างเด็ดขาด รวมถึงอบายภูมิสี่ ถ้าอธิษฐานแบบนี้ก็ต้องปฏิบัติภาวนาด้วย ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ 7. กายทิพย์ของพระอริยเจ้า มีเครื่องทรงที่ใสคล้ายแก้ว มีความบริสุทธิ์และละเอียดสูงส่ง ยิ่งตัดกิเลสได้มากข้อเท่าใด เข้าใกล้ความเป็นอรหันต์เพียงใด นับตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี กายทิพย์รวมถึงเครื่องทรงก็ยิ่งใสเป็นแก้วมากขึ้นเท่านั้น ส่วนกายทิพย์พระอรหันต์นั้น กายจะใสบริสุทธิ์หมดจดเป็นแก้ว เป็นสภาวะกายทิพย์อยู่เหนืออำนาจของโลกสมมุติใดๆ และเมื่อละสังขารไปก็จะเข้าสู่แดนพระนิพพาน วิมานเป็นแก้ว กายทิพย์ก็จะเป็นกายพระวิสุทธิเทพ รูปลักษณ์กายของพระอริยเจ้า นอกจากจะเป็นแบบที่มีเครื่องทรงแล้ว โดยส่วนใหญ่ก็พบว่าจะอยู่ในลักษณะพระสงฆ์ได้ด้วย คือกายทิพย์ห่มบวชเป็นพระเลย ก็อยู่ที่ความประสงค์ของพระอริยะองค์นั้นๆ แต่ส่วนมากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเวลาที่ท่านไปโปรดใคร ท่านจะไปในรูปลักษณ์พระเป็นส่วนใหญ่ค่ะ กายทิพย์พระวิสุทธิเทพที่ประทับที่พระนิพพาน เครื่องทรงแตกต่างกันว่าเป็นสาวกภูมิ หรือปัจเจกภูมิ หรือพุทธภูมิ แต่ความบริสุทธิ์เหมือนกันค่ะ วิมานที่พระนิพพานก็แตกต่างกันตามสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ พุทธภูมิ สภาวะนิพพาน ทุกอย่างเป็นแก้วบริสุทธิ์ ลักษณะเหมือนเพชรประกายพฤกษ์เมื่อต้องแสงอาทิตย์เป็นแสงทิพย์และสภาวะทิพย์พิเศษที่อยู่นอกเหนือจากอำนาจใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่อัตตา ไม่ใช่อนัตตา ไม่ใช่สุญญตา เป็นวิมุตติเหนือโลก เฉพาะผู้เข้าถึงจะเข้าถึงอารมณ์นี้อย่างถ่องแท้ ปุถุชนทั่วไปก็ฟังรับรู้ตามจากผู้เข้าถึงแล้ว แต่ทั้งนี้พระวิสุทธิเทพหากท่านจะไปโปรดใครหรือใครกำหนดไปหาท่าน ท่านก็จะแสดงเป็นรูปลักษณ์พระพุทธเจ้าห่มจีวร หากเป็นพระวิสุทธิเทพพุทธภูมิ หรือเป็นรูปลักษณ์พระสงฆ์ค่ะ เรื่องวิมานนี้ก็นิยามได้ว่าพลังงานนั้นต้องมีรูปและนามจึงจะทรงตั้งอยู่ได้ วิมานแต่ละแบบก็จะรองรับกายทิพย์ณสวรรค์แต่ละชั้นนั้น นั่นก็เป็นเหมือนสภาวะรองรับจิตตามกำลังนั้นๆ เป็นทั้งรูปและนามเกาะกันอยู่ แต่นั่นยังเป็นแบบสมมุติ วิมานแก้วที่พระนิพพานนั้นก็เป็นเหมือนภาชนะรองรับสภาวธรรมที่เป็นที่สุด และมีทั้งรูปและนามประกอบกัน แต่เป็นรูปนามแบบวิมุตติค่ะ สุดท้ายจริงๆแล้ว รูปนามแบบวิมุตตินี้คือไม่มีอะไร นิพพานคือนิพพานสภาวะปราศจากทุกข์แต่ไม่สูญที่สูญไปหมดสิ้นไปคือกิเลสค่ะ ทำอย่างไร ให้ความเป็นทิพย์เกิดขึ้นกับใจเราต้องฝึกฝน หลับตาเมื่อไรเห็นพระเมื่อนั้น หลับตาปุ๊บจิตน้อมเห็นพระทันที สมัยก่อนสอนฝึกใช้ลูกแก้ว เพราะจำได้ง่าย หลับตาปุ๊บเห็นลูกแก้วเลยการปฏิบัติต้องปฏิบัติด้วยความศรัทธา อย่าปฏิบัติด้วยความอยาก และให้ปฏิบัติเหมือนคนโง่ ไม่อวดฉลาด ค่อยๆปฏิบัติไป พัฒนาไป พอเข้าใจ ปัญญาจะเริ่มคืบคลาน มากับความศรัทธา แต่ถ้าสงสัยในเบื้องต้น ความเชื่อ ความศรัทธา ไม่มีการปฏิบัติ ก็จะไปได้ไม่ดีนัก จะกลายเป็นความหลงหลงตัว หลงตน ไม่เข้าทางของพระอริยเจ้าแล้ว รู้แบบหลง พอความเป็นทิพย์เกิดขึ้นแล้ว หลงตัวหลงตน ถือว่าเป็นผู้รู้ เข้าใจตัวเองดี รู้ว่าตัวเองดีกว่าผู้อื่น เก่งกว่าผู้อื่น เสียไปเลย การปฏิบัติสำคัญที่สุด ต้องให้เล็กที่สุด อย่าไปใหญ่ อย่าโอ้อวด อย่าอวดรู้ ยิ่งแสดง ยิ่งโง่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าหลักการปฏิบัติของผู้เจริญที่สุดต้องให้เล็กที่สุด คืออ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นวัฒนธรรม เป็นหลักสำคัญของผู้ปฏิบัติ ยิ่งมีความอ่อนน้อมมากเท่าไหร่ ใจจะอ่อน ใจจะละเอียด ความสุขุมของใจจะมีมากขึ้น ไม่ถือตน ไม่อวดดี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ปฏิบัติภาวนาเจริญได้ง่าย ถ้าผู้ที่มีฐานะ มียศถาบรรดาศักดิ์หลงยึดมั่นถือมั่น จะไปได้ยาก จะติดที่ฐานะไปยาก ที่ไปได้ก็ไปแบบหลงๆ เพราะมีฐานะ มีบรรดาศักดิ์ พูดอะไรใครก็เชื่อ แต่พูดด้วยความหลงค่ะ การฝึกปฏิบัติภาวนาที่ถึงขั้นที่สามารถรู้ได้เห็นได้ เกิดประสบการณ์ที่วิเศษขึ้น อันเกิดจากการปฏิบัติภาวนาได้อภิญญาต่างๆเกิดขึ้น ให้ได้รับรู้เรียนรู้ว่ามีอยู่จริง ปฏิบัติภาวนาถึงก็เกิดขึ้นได้ทุกคนค่ะ แต่ความพิเศษที่เกิดขึ้นนี้ยังไม่ใช่จุดสูงสุด ยังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ สิ่งสำคัญสูงสุดคือการปฏิบัติให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ตัดภพตัดชาติได้ ไม่มีเกิดไม่มีตายอีก เป็นเป้าหมายสูงสุดของนักปฏิบัติภาวนาที่จะต้องไปให้ถึงได้ค่ะ ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัตินักสร้างบารมีทุกๆท่านนะคะ ขออนุโมทนาสาธุในบุญทุกประการค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ EP ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ